เดี๋ยวไม่เอา เดี๋ยวล้างเองก็ได้
รูปรอบแรกยังลงไม่หมด
อะไรนะ
รูปรอบแรกยังลงไม่หมด
ใช่สิคุณจะลงออฟป้า
ไม่ใช่แต่เดี๋ยวน้องหัวนุ่มน้องเก็บทรงผมไว้
ยังไม่ได้ซ่อม
รถพี่บอล
นี่เหรอเบนซ์
เย้
เป็นเจ้าคุณปู่
จะเป็นอะไร
เป็นเจ้าคุณปู่
ดีไหม
ซื้อมาแสนหกเอง เล่น
เตะเราพังไหม
หน้าแข้งพัง
หักนะ
เฮ้ยนี่มันจะจะซ่อมแล้ว
มันหมุนได้
ดูพับ
เอาเหรอ
ได้
จริงไม่เอาเลยเลยทำให้หน่อย
หักเลย
เอาคันนั้นมาแลกเลย
ก็ดึง
เอา
ดึงได้
ดึงได้
ดึงได้ดึงแล้วหมุน
แอบพิทาหนูเหรอ แอบพิทาเหรอ สีอ่ะห่วย
เป็นเพชรไหม
เนี่ยเนี่ยว่าเราพี่
นี่มันแพงเพราะเพชรใช่ไหมแสนหกอ่ะ
ใช่
รถจริงๆห้าพัน
เมา
ขาย
พี่บอลทำไม
วันนี้เนน่าเล็กเดี๋ยวไว้ค่อยถ่ายตอนเนน่า
จะได้ลายของสูสีกัน
ไม่ ไม่มีวันนั้นแล้วแหละ
เอาเราก็ไม่ได้ถ่าย
สรุป
จะพยายาม
ซื้อขนม
พยายาม
ข้างในไม่เห็นบ้าง
ตกลงจะทำผมตรงนี้ใช่ไหม
ก็ต้องสารแหละค่ะ
ไม่มีไม่ได้บิ้วเลย
อ๋ออ๋อทำทรงนี้ให้คนหักให้ ลองดูว่าจะได้เปล่า
แต่เหมือนกันเลย
ข้างหลังเขาทำยังไงอ่ะ
เขาทำอะไรหมด
อ๋อ
โคนอ่ะซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
ให้เนลองใส่
เนก็ถ่าย
ให้ยิ้มถ่ายรูปให้ยิ้มถ่ายรูป
ยิ้มถ่ายรูปตัวอักษรนี้เหรอเนี่ย
ให้ยืมใส่เพราะให้นี่ไปแล้วมันใบหนึ่งอ่ะ
ปีกำลังยกถุง
เปิดไฟ
ไหนอ่ะ
เปิดไฟด้วย
ไม่ถ้าเปิดไฟบางทีมัน
เปิดไฟจะไม่เห็นใช่ไหม
ก็เปิดไฟก่อนลองดู เปิดไฟสักรูปหนึง
ไม่เอา
ก็มองไม่เห็นนี้เลย
อยากอะไรอ่ะมันไม่ไม่เห็นคำพูดหรอ
ใช่
ต้องลงมาหน่อย
ลองสักรูปดิ
จะลองเปิดไฟ
เอาแต่หมวกใช่ไหม
มืดเหรอ
โทรมา ตายชีวิตไม่ต้องออกอีกแล้ว
จะลองเปิดไฟไหมอ่ะหรือว่าจะลองเปิดไฟไหม
อะไรนะคะ
ลองลองเปิดไฟ
ถามว่าจะลองเปิดไฟไหม
เอานึกว่ากลับแล้ว
นั่งขายงาน
วันศุกร์ใช่ไหม
เปิดถูกไหม
วันศุกร์
ไปเลย
ได้แล้วเนี่ย
โอ้ย
มันเห็นไม่ครบ
เข้าไปจะโดนกัดไหมเนี่ยหนูก็อยากได้ไปด้วยเลยเห็นไหม
หลายเสือ
เสือขนาดนี้ขำขำขำๆนะบ๊ายบายเจอกัน
ไม่เปลี่ยนมันเป็นโทรศัพท์ตัดมันไม่สนุกไงตัดอยู่ได้แค่นั้น
ก็พอได้อยู่
ขับรถเร็วๆนะ
ไม่เห็นไม่เห็นอะไร
ไม่เห็น
มันเหมือนไฟขาวธรรมดา
เห็นไหม
มันมันไปเก็บยางเลยอ่ะ
ไม่มันเห็นหน้าไหม
ต้องเหมือนดึงลงมันนิดนึง
ก็ไม่เห็นว่าเปิดไฟ
จริงเหรอ
แต่หมวกมันทรงสวยเนาะ
จะมืดปะ เป็นอย่างนี้ไง
ไม่มืดเลย
ในเครื่องที่ไม่
นี่แหละหน้ามันที่ไหน
ใช่มันอ่านไม่ออกมันฟุ้ง
โอเคงั้นถ้าอ่านไม่ออกเราปิดแล้วคะ
ไป โลยางไปดู
อ๋อมันเห็นเป็นสีขาว
ใช่
อ่า
ไฟมันเหลืองนี่
ไฟสีส้ม
สีส้ม
ใช่
แต่ว่าหมวกสีเหลือง
และสวยตอน
ไม่เพราะว่าบอกให้เขาทำไฟสีส้ม
จีบเหรอ จีบเหรอ
ไลน์มาสั่งงาน
อ๋อ เขาแอบแฝงหรือเปล่า ผู้หญิงผู้ชาย
ใช่ เฮ้ยวันนั้นพาพี่บอลไปแล้วบอกเป็นสามี
มีหน้าเหรอสั่งงานเยอะกว่าเก่า
ตอนแรกจะปานีตอนแรกจะปานีสั่งเบาๆพอมีสามีปุ๊บ
หัวหน้าบอกมีสามีอย่างนี้ไม่ต้องรีบกลับบ้านหรอก
อะไร
นี่มันอยู่นิ่งๆอ่ะถ้าจะไม่อยู่นิ่งภาพฟุ้งฟิ้งเหมือนเดิมอ่ะ โอ้ย
นั่น
กุญแจร่วง
พี่ราศีอ่ะ
อืม
เอ้า
พี่พี่ขอโทษ
ทำให้หนูดุ้งดิ้งเลย
ดุ้งดิ้ง
เอาเอาหน้าเอาหน้าแบบดีใจอ่ะวันนี้ดีใจ
บ้า บ้าแล้ว
แล้วทำไมถ่ายแล้วทำไมเต้นรำต้องกรี๊ดทุกวันเลย
เต้นรำไหน
ตอนตอนที่
ลีลาดอะ
เดินแล้วนะ
มันขำเหรอ
ขำเหรอ
มันน่าตลกมากเลย
ขำไป
ขำกันเหรอ
ก็เนสเสียง
ขำขำเน้นมากกว่า
เนสเนสคือเนส
ขำเนสมากกว่า
ไงเนสกรี๊ดอ่ะแบบ
แล้วแล้วทำไมถึงคนอื่นทำไม่ข
เข้าใจไหมมันไม่เหมือนคน
แล้วคนอื่นคนอื่นทำไหม
ำไม่ขำ
ทำแต่ไม่แปลกอย่างนั้นค่ะ
ตั้งใจมาก
ไม่คือแบบแล้วคือมันเป็นท่าที่ต้องเต้นคู่ใช่ไหมคะ
เออ
ไว้มันต้องขานเข้ามาหา
ใช่
อีนี่ก็ อยู่อยู่ตรงนั้น
แต่ไปก็ไม่หยุดใช่ไหม
คือแบบ
แล้วเสียงกรี๊ดอะแบบ
ไม่ใช่เดี๋ยวตอนเต้นจริงจะขำไหม
นั่นแหละค่ะ คือในซ้อมทุกครั้งนี่ก็ตลกทุกครั้ง พอไบอ่ะพอไบมั่นใจมากว่าตัวเองทำแล้วไม่ตลก
แต่จริงๆแล้วพุงพุงพุงแบบแอนเลย
ว่าก็เป็นแบบ อย่าทำเลย
แล้วแล้วคนอื่นก็ทำกันไง
โอ้ยพี่เหินมาขาคู่เลย อย่าเพิ่งพอเมื่อวานอ่ะคุณครูอ่ะให้เต้นแบ่งเซตเหมือนนักเรียนหญิงล้วนชายล้วนนะพอหญิงเต้นเนี่ยโอ้ยดูดีดูดีแต่พอผู้ชายคือผู้หนูนั่งอยู่เบื้องหลังพี่เห็นแต่ตูดแล้วอย่างนี้ผู้ชายทุกคนต้องแบบอย่างเงี้ยแบบแล้วแล้วไบร์ทอ่ะมันตูดงอนใช่ไหม
ใช่
แล้วคือผู้ชายแต่ละคนอะเขาไม่ตูดงอนเหมือนไบร์ทไง
ใช่
แล้วแบบมันก็จะแปลกอยู่คนเดียวอ่ะ
มันตุดงอน
แล้วอีขาคู่อ่ะมีพี่บีมเป็นเพื่อนอยู่อีขาคานอ่ะเออมีเพื่อนอยู่ท่าเนี้ยคนที่ทำดีที่สุดอ่ะคือไอโซ่เพราะโซ่ทำท่าอย่างนี้บ่อยแต่คือคนอื่น
ไม่ครั้งที่แล้วฟังไปแล้ว
เอออะไรแบบเนี้ย
เออเออคลาน
แต่ไบร์ท
อย่า
เต้นวันไหนนะ
ไปคือนวัตกรรมใหม่
เต้นวันไหนนะ
อุ้ย
สิบแปด
สิบเก้าแถลงข่าวก่อนเวลา
ก่อน
ขำให้สุด
จะหายขำทันไหมความหมายอ่ะ
แบบขำ
แถลงข่าวไง
จะได้เลิกขำตอนนี้
ไม่ไม่หมอคะหนูขำสุดครั้งนะ
ได้ยิน
กักเลยอ่ะ
ดูความนี้ฟุ้งฟิ้งสวยไหม
กรี๊ด
อ่าตอนนี้ฟุ้งฟิ้งสวย สวยไหม
เปี้ยสิไวต่อแสงว่ะ
อันนี้ก็ไอตอนเซงฟุ้งฟิ้งไง
อีน่าเกลียดมากน่าเกลียดมากอย่าเอาไปลงคู่กันนะ
ลงเดียวได้เนทบอกอย่าลง
ไม่ลงคู่ลงคู่กับไบร์ท
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ให้เลย เนทใส่น่ารักกว่าเรา
แต่หมวกมันหมวกมาตรงน่ารักไง
ไม่เหมาะกับน้องไม่เหมาะกับเนทมากกว่า
ให้ หมอใส่ดีกว่า
เหมาะ
ไปเชียร์หนูไง
ให้หมอใส่ไปเชียร์คู่หนู
ในภาพนี้อารมณ์ดีอารมณ์ดีดูดิโอ้ยพี่ไวแล้วนะเนี่ยปกติจับไม่ก็ติด
ให้รางวัลกล้องพี่อาศีจับได้ขนาดนั้นมันก็
ดูดินี่ดูดีอ่ะดูดิดูดิดูดิ
ถ่ายใหญ่
จับติดเห็นปะล่ะ
จับผิด
โอ้มันยากมากอ่ะ
ขายโฆษณานะหนึ่งสองสาม
ถอยไม่ทัน
หนึ่งสอง
โฆษณาเลย
โฆษณาอะไร
โฆษณาไปโฆษณาหมวกเอาหน้าเบอร์หน้ามาหมวกชัดโอ้
หลังชัดหน้า
มันมันไม่ยากนะนิด
ถ้าจะโฆษณาหมวกจะปิดหมวก
เออ
ล่าเริงหมวกล่าเริงยี่ห้อหมวกล่าเริง
ถ่ายไม่ได้แบตไม่
อ๋อกล้องหมอพังเลย
ไม่แบตมันขึ้นช้า
ต้องถามว่าใส่ใส่ไอ้นี่ยังใส่การ์ดยัง
ไม่ได้เอาออก
หมอไม่กล้าออก
ตอนคืนจะเอาออกไงตอนเช้าลืมใส่
ไม่ออกเร็วจังอ่ะ
ก็ใช่ไงก็ถามไง
ห้านาทีแล้วกัน ต่อเวลา
ทดเวลา โคตรเยอะนะ
นายขอเอ้ยเนเนขออีกครึ่งชั่วโมงได้ป่ะนานๆมาที
ซื้อตัวอะไร
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้โอเคค่ะโอเค
พรุ่งนี้เย็นค่ะ
พรุ่งนี้บ่าย
พรุ่งนี้บ่ายเราไปลีลาดก่อน
พรุ่งนี้ต้องไปต้องไปลีลาดก่อน
ใช่
แล้วก็ไปพรุ่งนี้เย็น
โอ้ยตายแล้ว
เออเดี๋ยวพี่เอารูปนี้
ต้องกลับไปหา
กลับไปอ่ะ
ชุดแล้วเนี่ย
อืมต้องไปหาอะไรเหรอ
เพราะว่าชุดนี้เป็นชุดที่
เขาเป็นทีมสีสีอะไรคะ
ตีม
ไม่มีตีมไม่มีตีมเอาสวยอย่างเดียว
ชุดที่มี
โอเค
คนแรง
ชุดนี้เป็นชุดที่โพส
คืออะไร
ใส่แล้วก็ทิ้งอย่าใส่อีก
จริงๆ
ไม่ใช่
ใส่กระโปรงใส่
ไม่เคยใส่
ไม่ซ้ำนะ
ซ้ำเยอะนะ
อุ้ยดูอย่างตัวเนี้ย
เอ้าไอตัวนี้ก็ควรจะใส่
เหลือร้อยเก้าเก้าแล้ว
อันนี้ควรซ้ำไหมควรซ้ำไหม
เออ
อุ้ยนี่หนูใส่บ่อยมากวันที่รู้ไหมว่าอาทิตย์หนึ่งหนูใส่สักสามสี่ครั้งเลยวันที่พวกพี่ไม่เจอกัน
ซักไหม
ซักสิ
แม่จ้า
เหมือนเราเลย
อยากพนุ
พี่ใส่ออกมาแป๊บนึงพี่แขวนต่อช่วยชาพี่ช่วยชา
ก็อยู่แต่ห้องแอร์
หนูไม่เปิดแอร์รู้ไหมในห้องหนูไม่มีพัดลมหนูใช้พัดลมเนส
โอ้ย
ต้องเปิดกี่ตัว
กี่ตัว
กี่ตัวกี่ตัว
สองตัวหนูมีสองตัวพัดลมเนสกับพัดลมสีส้มอ่ะ
สีส้มอ่ะสีส้มมันได้
อุ้ยหนูหัดลิ
เวอร์
เวอร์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 
ไม่ได้พูดเล่น
ไม่น่าเราถ่ายรูปทีไรเหงื่ออยู่เป็นเม็ดทุกที
คือแบบ
จริงๆไม่ได้ทิ้งยี่ห้านะ
เหงื่อเป็นเม็ด
เพราะว่า
ไม่เล่นอยู่ที่ห้องฟิตเนสอ่ะเหงื่อแตกไม่เท่าเล่นบนห้อง
ก็ใช่
ใช่ไง
ร้อนกว่า
ร้อนมากอ่ะ แต่ดีเหงื่อออกเยอะ มันแผลบเลย
เอาน้ำฉีดแล้วก็ถ่ายรูป
แม่แม่แม่ไม่ให้เปิดแอร์เหรอ
อยู่เบื้องหลังการละครมาเยอะ
แม่ไม่ให้เปิดแอร์
แมวเปลืองไฟ
ไม่ไม่เปลืองไฟ
รักโลกไงรักโลก
ไม่ต้องประหยัดขนาดนั้น
ไม่อยาก
เปลืองไฟ ตอนบ่ายก็เปิดหน้าต่าง
ฮะ
คอนโด
ลงข้างนอก
ตอนคืน
ตอนนี้ก็เลี้ยงแมงวันอ่ะ
ว้ารางวัลขึ้นไปถึงหรอก
เอ้ยอยู่ชั้นอะไร
ไม่ถึงหรอก
ชั้นอะไร
มาแล้วตัวหนึ่งหนู ไป
ขึ้นลิฟต์มาพี่บอล
ไม่มีทางแล้วมันจะกดลิฟต์ยังไง
อยู่ชั้นอะไรมันขึ้นลิฟต์มา
มันมันโหมันโห
เวลาเน็ตกดปุ๊บมันก็
มันมาเพราะช่วงนี้กับข้าวอร่อย
หืม
คือเนทกินคือเนทกินก่อนมันหรือมันกินก่อนเนท
มันมาเจ็ดโมงเลย
เออมันกินก่อนหรือเนท
มันรอยแล้ว
มันมารอ
เลี้ยงมาในห้องนี้หมดละ
มันได้กินเจ็ดโมงครึ่งมันมาเจ็ดโมง
ตัวเดิมเปล่าตัวนั้นกินอาจจะตายไปแล้วเนี่ยกินแล้วตายกินแล้วตาย
ไม่ตายผีมันก่อนไม่ออกไป
ทีมทีมไม่งวัน
คาราเต้เลย
แต่อยู่คอนโด
ตกน้ำแล้วอ่างวันนั้นอ่ะอ่างวันนั้นล้างสระเลย
ชอบของแปลกดารา
ทีมแมงวันได้ไงวะวิ่งไล่จับ
แมงแมงวันข้าว
แล้วแมงวันตกตึกตายเลยนะ
เบื่อมากเลยแมง อ่ะแล้วตัวแบบโอ้ยตัวใหญ่เหมือนเป็นแม่
ใช่หรือเปล่า ต้องวันอะไรตัวใหญ่
พี่แมงวันตัว
ถ่ายรูปมาให้ดูซิถ่ายรูปมาให้
โอ้ยถ่ายทันไหมอ่ะเดี๋ยวฉีดก่อนแล้วกัน
เอาให้มันสลบสลบ
อย่าง
พี่บอลจริงๆตัวมันเท่านี้
นี่ก็ตกไปเลย
ตัวใหญ่เป็นแมงวันยักษ์เหมือนแถวขอนแก่นเลย
ตอนแรกมันตัวเล็กไง
แล้วก็ยานอนหลับยานอนหลับใส่กับข้าว
หรือว่ามันบินมาจากขอนแก่น
ก็หนูอะ
ก็แมงวันหลับก่อนอยู่แล้วกลัวอะไร
อ๋อโอเคนะหนูทำ
จริงๆแม่เขาเลี้ยงไว้เปล่า
ไม่ได้อะไรอย่างแม่ให้หนูไล่เลยแม่ไม่เห็นไล่ช่วยเลย
มันขึ้นไปได้ยังไงวะ
ที่บอกว่าขึ้นลิฟต์
ใช่หนูคิดว่าการที่หนูเลือกสูงๆเนี่ยจะปลอดภัย
คือมันขึ้นผ่านบันไดบันไดหนีไฟไง
มันมาทางหน้าต่าง มันก็มีปีกของมัน
ไม่แต่ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยขึ้นที่สูง
นั่นแหละค่ะแต่มันมาตัวมันมา
มันเกาะ
แต่มันออกไม่ได้
มันมาตัวหนึ่งค่ะ
มันหลง
มันมาตัวหนึ่งแล้วตัวขนาดเท่าเดิมไม่ได้ว่าตัวเก่าไว้แน่เลยมันได้กินข้าวแล้วมันต้องมาอีกรอบหนึ่ง
เลี้ยงไว้หรือเปล่านั่นน่ะ
ไม่เลี้ยงนี่ไม่ปิดหน้าต่างอยู่นั้นอยู่นั้นก็มา
คิดว่าอยู่ในห้องอยู่ในห้องไม่ต้องออกไป
กลับเข้าห้องนอนไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยออก
เออเดี๋ยวเจ็ดโมงเดี๋ยวเจ็ดโมง
ตุ๊กกี้
ดูทุกที่มาก
ตุ๊กกี้ชิงร้อย
ดีค่าตัวแพง
เออเหมือนฉากนั้นเลยอ่ะไอ้ที่พ่อไม่ให้เข้าบ้าน
ไหนทำ
เมื่อกี้ไล่มาเลยวัน
ไม่
ไปออกไป
ไปไปไม่เอาไม่เหมือนเหมือนค่าตัวแพง
ไม่ถ้าเห็นตัวเหมือนตุ๊กกี้พอปิดหน้านู่นนู่นนู่น
เนี่ยก็ไปเกาหลีเลยซีหลอกหน้าตุ๊กกี้ไปบอกหมอให้หมด